ผมติดเข็มแล้วสอง ไม่ได้ขอหนึ่ง หนึ่งสอดเข้าไปในลูกโป่งเอาไหมสวัสดีครับท่าน Ong Jarupong ครับวันนี้ทุกคนกำลังอยู่กันกับซีรีส์ อ๋องเป็นโขนฮะซึ่งเป็นซีรีส์ที่ผมตั้งใจทำมาเพื่อเล่าถึงความเป็นโขนการแสดงโขนประสบการณ์การเรียนโขนแล้วก็การนำโขนมาปรับใช้ในการทำสิ่งต่างๆเพื่อจะทำคลิปให้ทุกคนได้ดูกันครับเป็นซีรีส์ที่แยกจากซีรีส์ของละครท่าน Ong Jarupong ซึ่งเป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างจะลึกเจาะลงไปในการแสดงโขนละครนาฏศิลป์ไทยซีรีส์ของอ๋องเป็นโขนก็จะแยกออกมา relax ขึ้นสบายขึ้นแล้วก็มีความ entertain มากขึ้นนะฮะ โดยอ๋องเป็นโขน อี พี ที่หนึ่งในวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมเกี่ยวกับการเรียนโขนกันครับก็คือเกมเต้นโขนกินตังฮะโดยผมจะเอาการเต้นโขนหรือว่าการฝึกเต้นเสาจากการเรียนโขนเนี่ยฮะมาปรับใช้เป็นเกมเพื่อจะเล่นกันในวันนี้เพราะฉะนั้นอันดับแรกผมขอเปลี่ยนผ้าโจงกระเบนหรือผ้าแดงก่อนนะฮะการนุ่งผ้าผมจะยังไม่สอนนะฮะดูผมไวๆไปก่อน ตอนนี้จะมาอธิบายให้ฟังก่อนว่าการเต้นเสาเนี่ยฮะมันเป็นพื้นฐานของ การฝึกโขนเคยเห็นใช่ไหมที่เขาเต้นแบบ ยกขากันแล้วต่อแถวกันยาวๆเยอะๆคนเยอะๆเวลาเรียนโขนเอ่ออันนี้เขาใช้ฝึกเป็นพื้นฐานฮะพื้นฐานการยกเท้าพื้นฐานกล้ามเนื้อตัวทั้งขา ทำให้แข็งแรงแล้วก็ควบคุมการหายใจอะไรอย่างเงี้ยเป็นพื้นฐานที่แบบโครงสร้างท่าโขนเลย บางทีเรียนโขนเนี่ยเต้นเสาแบบเป็นชั่วโมงชั่วโมงบางทีเรียนคาบโขนสามชั่วโมงก็เต้นอยู่สามชั่วโมงบางทีก็นับเป็นร้อยเป็นพันนับแบบหนึ่ง สองเนี่ยโอ้โหกว่าจะได้นับและกว่าจะนับเสร็จโอ้เหงื่อแตกลากกันเลยแต่ก็เพื่อแลกกับท่าที่สวยแล้วก็ร่างกายที่พร้อมจะแสดงตลอดเวลาก็ต้องเต้นเสาฮะดูรู้เลยนะอะไรที่พอขึ้นเวทีแล้วแบบหอบแหกท่าไม่เป็นทรงยกเท้าปลายเท้าชี้พื้น ไม่สง่าเนี่ยมีผลดูรู้ว่าแบบเต้นเสาน้อย รำแม่ท่าน้อยเวลาเล่นโขนจะรู้กันว่าเฮ้ยคนนี้ร่างกายยังไม่พร้อมอะไรเงี้ยซึ่งวันนี้ ผมก็ร่างกายไม่พร้อม <laughs> คนที่ผมจะแข่งด้วยวันนี้ก็คือตากล้องของเราครับน้องฟ้าครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูกัน
สวัสดีครับผม
เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะแข่งกันแล้วก็จะได้สอนเต้นเสาไปด้วยเพราะว่าตากล้องเราก็เต้นไม่เป็นเพราะฉะนั้นก็จะได้ฝึกพื้นฐานไปพร้อม็กันนะฮะการเต้นเสาก็คือ
เต้นเป น
อ่ะการเต้นไปเรื่อยอย่างนี้ โดยคนเต้นเนี่ยจะต้องย่อแล้วก็กระชากเข่าขึ้นมาอยู่ในระดับเดียวกับสะโพกแล้วปลายเท้าก็ห้ามชี้ลงนี้ อ่านี้ไม่ได้นะอย่างนี้ไม่ได้ต้องหักปลายเท้าขึ้นตลอด กระชากเข่า อ่าวงเป็นวงยักษ์แล้วกันเป็นวงแบบรอบแก้ว ตัวต้องนิ่งเป็นศูนย์กลางวันนี้จะเต้นแบบไม่เสียงดังนะถ้าเสียงดังปุ๊บก็จะ วันนี้ไม่ได้วันนี้ไม่ได้วันนี้พื้นไม่แข็งแรง เต้นกระชากเข่ากระชากเข่า อกผายไหล่ผึ่งขึงวงไว้นี่อยู่เนี่ย โดย
กติกาของเราก็คือ ผู้เข้าแข่งขันทั้งสองฝ่ายจะต้องลงเงินคนละ ห้าร้อย บาท โดยนำเงินใส่ไว้ในลูกโป่งลูกละ หนึ่งร้อย บาท คนละ สาม ลูก และลูกละ สองร้อย บาท คนละ หนึ่ง ลูก ลูกโป่งจะถูกแขวนไว้ใกล้สะโพกของผู้เล่น เกมนี้จะเล่นทีละหนึ่งคน ที่หัวเข่าของผู้เล่นจะมีเข็มติดอยู่ทั้งสองข้าง เพื่อให้ผู้เล่นเต้นเสาได้อย่างถูกต้องในแบบการเรียนโขน โดยการเต้นเสานั้นจะต้องย่อเข่า ถ้าฝ่ายใดยืดขาขึ้นเพราะความเมื่อย จนเข็มที่หัวเข่าแทงลูกโป่งแตก ก็จะต้องเสียเงินในลูกโป่งให้แก่อีกฝ่ายหนึ่งไป
มาดูกันว่าวันนี้ใครจะเสียตังค์กันมากที่สุด ใครจะเก็บเงินกันได้มากที่สุด ผมจะได้ หนึ่งพัน ไหมมา ผมจะเอาด้ายผูกกับเงินไว้นะฮะ สอดเข้าไปในลูกโป่งแล้วก็ค่อยเป่าเพื่อลูกโป่งแตกเงินจะได้ห้อยอยู่ ป้องกันดราม่าว่า เฮ้ยอ๋องเอาเงินมาเล่นเงินตกพื้น เราต้องป้องกัน เอาไหม
รอแล้ว เอา
แล้วตอนนี้เราก็มีลูกโป่งกันอยู่คนละสี่ลูกครับ เดี๋ยวผมจะสอนน้องฟ้าก่อนว่าเต้นเสายังไง ทำไงให้ถูก จะสอนทุกคนไปพร้อมๆกันด้วย แล้วเราจะมาเริ่มเกมกันครับ ทีนี้ย่อครับ หนูย่อย่อย่อแบะเข่าแบบโขนอ่า เอาเท้าออกมาสักประมาณสามคืบของเรา ออกไปอีก ออกไปอีก ออกอีกเยอะๆ
อุ้ย
โอเคพอ แบะเข่า แบะเข่า แบะเข่าเร็ว นี่พอย่อเหลี่ยมปุ๊บ ต้องดันหลัง อ่า ตั้งวง ตั้งวงพระก่อน แล้วลองเป็นเปลี่ยนเป็นวงยักษ์
ทำไมต้องเป็นอย่างเงี้ย
อ่าวงยักษ์ เพราะว่าเราจะได้เห็นความเป็นโขน ความเป็น
โอ๊ย
กันวงกันศอก อ่า เห็นไหมฮะ ย่อลง นิ้วนิ้วชี้ตึงครับ นี่ครับ ไม่ ไม่ ไม่ตึงทำโทษเลย ให้ดูนี่ ถ้าก็ต้องย่อ ตั้งวง ขึงวงไว้ กันศอก เปิดใบคาง
เออค่ะ
กับนิ้วนางก็คือตึงได้หรืองอก็ได้ เพราะว่าโบราณเขานิ้วตึง พอตอนหลังมาปรับเป็นงอ อ่ะ ย่อไว้ เมื่อยไหม
ไม่
ทำให้ดูก่อน ปึ๊บ ยกเท้าซ้าย บีบน่องขึ้นมา ปลายเท้ากับข้อเท้าเห็นไหมว่าหักขึ้นมา ไม่จิ้มลง อย่างนี้ เออ เข่าขวา เข่าที่ยืนอยู่กับพื้น ชี้ไปข้างๆเลย อ่ะ เต้นแล้วให้ตัวอยู่ตรงกลาง ไม่โยกไปโยกมาอย่างนี้ไม่เอา ไหนลอง
นี่
ไปจังหวะที่สองนะ ตั้งวงไว้ ผึ่งวงไว้ เต้นตัวนิ่งๆ ฮึบ กระชากเข่าขึ้นมา แล้วย่อลง อย่ายืนเต้นอย่างนี้
เหมือนลิงอะ
เออ สิ่งที่ต้องทำวันนี้คือ ย่อกระชากเข่าขึ้นมา ข้อเท้าหักขึ้น ไม่ยืนเต้น ไม่โยก น้ำหนักอยู่ตรงกลาง กระชากเข่า เวลาเล่นโขนต้องแบะเข่าไปข้างๆเนี่ย เดี๋ยวเวลาเนี่ยครูจะตีให้แบบแบะเข่าไป
ได้เลยครับ
บางทีคนเล่นโขนถ้าเกิดร่างกายไม่พร้อมเนี่ย บางทีแบบโอ้ เป็นงี้ เต้นไม่ได้ไม่ได้ ต้องโฮร่างกายให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ตลอดเวลา อยู่ในท่าที่ที่ถูกต้องตลอดเวลา ไม่ใช่ปุ๊บลำกระโดดเนี่ย สมมติลำกระโดดขาห้อยต่องแต่งไม่ได้ไม่ได้เวลานับเขาจะตบขาขวา เช่น ขวา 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 ซ้าย ขวา หนึ่ง
โอ้ย
เว้น สอง เว้น สาม หลักสูตรเร่งรัด ดูแล้วทำให้ได้เลย มา
อุ้ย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 
เป็นไร
เส้นมันยืด
โอเค โอเค อ่ะ ยืน พักขาก่อน
เนี่ยพี่ทำให้หนูทอนแรงไป
จะให้ลูกโป่งอยู่ที่สะโพกพอดีนะ เฉียงขึ้นมาข้างหน้าหน้านิดนึง ถ้าเกิดขาไม่แบะไปข้างๆ งุ้มมาข้างหน้าก็จะลูกโป่งแตกเสียตังค์นะฮะ นี่คือตังค์ของฟ้าห้าร้อย แล้วถ้าไม่ย่อและยืนขึ้นมา เข็มก็จะขึ้นมาที่ลูกโป่งเหมือนกัน เสียตังค์เหมือนกัน นี่เราจะมากินตังค์กัน อ่ะ มา
ไป
เดี๋ยวยังไม่ได้ให้นับ
สาม เอ้า
ฟังจังหวะนี้ ไปนับหนึ่ง
หนึ่ง
เออ
สอง
ยังสอง สาม ไปเท้า
ห้าสิบได้ปะ
ไม่ได้ร้อยหนึ่ง
สิบหก
เอาแปดสิบ
เจ็ดโอ้ยห้าสิบ
แปดสิบ
สิบแปด สิบเก้า เจ็ดสิบ
เฮ้ย
โอ้ยยี่สิบหก
ย่อไว้ฟ้าย่อดี
ยี่สิบเจ็ด
อันนี้คือย่อได้นะครับ
ยี่สิบแปด
ถ้าเกิดยืดขึ้นมาคือจะต้องลูกโป่งแตกแล้ว
ยี่สิบเก้า สามสิบ
สามหกจังหวะเร่งขึ้น
สามหก สามเจ็ด
สามเจ็ดจังหวะฟัง สามแปด
สามแปด
สามเก้าสี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ ห้าเอ็ดพี่ว่า แบกเข่า
ห้าเจ็ด ห้าแปด
กระชากเข่าขึ้นมาสูงสูง
เก้า
เออ
หกสิบ หกเอ็ด หกสอง
กระชากเข่าขึ้นมา
หกสาม หกสี่ หกห้า
ขาลง
หกหกโอ้ย
เจ็ดเอ็ดตั้งตั้งมือตั้งมือเหมือนเต้นเสาตั้งมือ
เจ็ดเอ็ด เจ็ดสอง
ไม่ตั้งมือมาข้างหน้าเหมือนมีคนอยู่ข้างหน้า เหมือนเอามือแตะหลังเพื่อหน้าเออมือติดกัน
สี่
มือติดกันเอามือติดกัน
เจ็ดห้า เจ็ดหก
ก้าวที่แปดสิบลงเหลี่ยมนะ
เอ็ดเจ็ดยังไม่เป็น
เจ็ดแปด
เจ็ดแปด
เจ็ดเก้าช้าๆฮึบ
เจ็ดเก้า
ยกลงเหลี่ยม แปดสิบ เฮ้ยทำไมมันลูกโป่งไม่แตกอ่ะ
โอ้ยกินน้ำ
อ่าให้ไปพักก่อน
เออ เจ็บเจ็บ
ทุกคนครับผมรู้สึกผิดหวังมากเลยที่ลูกโป่งไม่แตกสักใบเลยผมไม่ได้ตังค์เลยเนี่ยต่อไปก็คงต้องรักษาตังค์ของตัวเองไว้ไม่ให้เสียหายไปไหน หรือว่าเป็นเพราะว่าตั้งลูกโป่งสูงสูงไป มันไม่ถึงสะโพกลูกโป่ง
โอ้โหตังโคตรต่ำ
หรือว่าฟ้าย่อแบบ ย่อถูกต้อง
แน่นอน
ใครเห็นว่าลูกโป่งมันสูงไปช่วยคอมเมนต์ไว้ด้วยเผื่อผมจะให้ฟ้าเต้นใหม่เต้นเสร็จแล้วมีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ชิลมากๆค่ะ
ชิวอะไรเห็นร้องจะเป็นจะตาย
มาเลยค่ะพร้อมแล้ว เดี๋ยวก็รู้นะคะว่าใครจะโดนกินตัง
นี่คนไม่เสียตังค์ เอาแล้วก็ตอนนี้ถึงตาผมแล้วนะฮะตอนนี้ผมติด เข็มแล้วเห็นไหมในกล้อง มีเข็มสองข้างแล้วเดี๋ยวจะให้ผู้ช่วยของเราช่วยตั้งให้ว่าจะเอาความสูงเท่าไหร่จะได้ไม่โกงโอเคไหม มาเดี๋ยวย่อก่อนเลย ย่อปั๊บแล้วยกขาขึ้นมาประมาณนี้โอ้โห
ย่อยเท่าหนูไง
เอาได้ไม่เป็นไรต่อให้ โอ้ ต่ำอ่ะ
ไม่ตาม
ต้องย่อมากอ่ะ อันนี้ก็คือมันเตี้ยมากถ้าเกิดวัดจะโดนไหมเนี่ยเพราะฉะนั้นผมต้องย่อมากๆไม่ต้องเป็นห่วงว่าถ้าท่าจะไม่สวยมันอาจจะไม่สวยเพราะว่ามันมันย่อมาก มันเมื่อยมากเกร็ง แต่ผมจะพยายามย่อให้ฝึกกำลังขาให้ได้ผมต่อให้เลยผมจะเต้น นับหนึ่งร้อยโอเคไหมผมจะทำเต็มๆท่าให้มีแบบเหมือนเวลาเรียนโขนปกติมา
พร้อมไหม
พร้อมครับ
หนึ่งสองสาม
อันนี้ย่อเหลี่ยม อีตะลึกตึก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สิบห้า สิบหก สาม ยี่สิบสี่ เท่าไหร่แล้ว ตั้งไว้ไหน ตั้งอยู่นี่เอ้ยเต้นต่อต้องเต้นต่อ ยี่สิบห้าต้องย่อ ยี่สิบแปดได้เสียตังค์ร้อยหนึ่งอ่ะ ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสามต้องชักเขาสี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ หกสี่
เฮ้ย
หกห้า
หกหกมันแตกแล้ว
หกหก เจ็ดสอง เจ็ดสาม อุ้ยเจ็ดสี่ เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เดี๋ยวเดี๋ยวเจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ดเนี่ย เป็นโยกแล้วเนี่ย เท่าไหร่ละ
แปดเก้า
แปดเก้า เก้าสิบนี่เวลาสิบสุดท้ายต้องยกมือขึ้น อุ้ยไม่ไหวละ
สอง
อะไรละ
เก้าสาม
ขาไม่
เก้าสี่
ไม่หักเลย
ย่อข้างหน้า
อุ้ย
เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า
เก้าเก้า อุ้ย อุ้ยขาหน่วง
แพ้แล้ว อันนี้ได้สองร้อยลูกนี้สองร้อย
นี่ตรงนี้สองร้อยใช่เหรอ
ใช่
นี่ตรงนี้สองอันนี้ลูกโป่งแตก อันนี้หนึ่งร้อย อันนี้เท่าไหร่เดี๋ยวแกะ
เอาอันนี้ไม่ใช่สองร้อยหรอ
ลูกโป่ง
นี่หนึ่งร้อยเหมือนกัน
เฮ้ยร้อยเดียว ยังโอเคเป็นแค่ ลูกละร้อยเป็นสองร้อย
เสียใจอ่ะ
เสียตังค์ให้ฟ้าเพราะว่า ลูกโป่งมันเตี้ย
ไม่ใช่เลยพี่เต้นไม่ดีเองพี่
มันเตี้ย มันเตี้ย
พี่ยืดเห็นไหม
อ่ะมอบตังค์ให้ฟ้า
อยากได้ลูกสองร้อยอ่ะลูกไหนสองร้อย
โอเค ลูกไหนสองร้อยก็ไม่รู้ สรุปนะครับว่าผมเต้นเหนื่อยมากเต้นร้อยหนึ่งย่อด้วยย่อกว่าเพราะว่าลูกโป่งต่ำกว่าแล้วก็เสียตังค์ไปสองร้อยลูกละร้อยด้วย เอาเป็นว่าใครชอบเกมแบบนี้แล้วก็ชอบซีรีส์ของอ๋องเป็นโขนอย่าลืมกดแชร์แล้วก็กด subscribe แล้วก็กดไลค์คลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์ด้วยว่าชอบไม่ชอบอะไรยังไงเพื่อเราจะเจอกันใน อี พี ต่อไปของอ๋องเป็นโขนครับตอนนี้ขอไปหาตังค์เพิ่มสองร้อยก่อนโดนกินตังค์เลยโอเคสำหรับซีรีส์อ๋องเป็นโขนเนี่ยนะฮะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเป็นโขนของเด็กๆโขนไม่ว่าจะเป็นผมหรือจะเป็นเพื่อนหรือจะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องอะไรเดี๋ยวว่าอาจจะเอามาทำคอนเทนต์กันเห็นไหมแบบว่าการเต้นเสาเต้นโขนเนี่ยมาทำเป็นเกมก็ทำได้และชีวิตของเด็กโขนเขามีอะไรที่เป็นรายละเอียดที่แบบมันไม่ได้อยู่ในบทเรียนมันเป็นเกร็ดชีวิตของเขาเนี่ยผมว่ามันน่าสนใจแล้วเจอกันฮะ